เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมเป็นตัวแทนของกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ ขออนุญาตนำเสนอการจัดการความรู้ของกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ เรื่อง การเกยหาดของเรือระบายพลขนาดใหญ่ ที่หาดขลอด ในส่วนของการเคลื่อนกำลังจากเรือสู่ฝั่ง ดังมีรายละเอียดดังนี้ การปฏิบัติการเกยหาดเป็นกระบวนการความรู้ในการปฏิบัติการของเรือในกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ สำหรับการเกยหาดนั้น องค์ประกอบของหาดที่สำคัญคือ พื้นที่หาดที่เกย ลักษณะพื้นท้องทะเล และแนวการยุทธหน้าหาด ส่วนใหญ่แล้วการเกยหาดนั้นขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีทั้งเกยหาดทางยุทธวิธี และเกยหาดทางธุรการ สำหรับหาดที่เลือกทำการเกยนั้นจะต้องมีการสำรวจหาด ในเรื่องของความลาดชัน ลักษณะพื้นท้องทะเล ความลึกน้ำ เป็นต้น การเกยหาดที่หาดขลอดของเรือระบายพลขนาดใหญ่ เป็นการปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง ในการฝึกร่วมผสมต่างๆ ในห้วงเวลาการฝึกการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก เพราะเป็นพื้นที่ที่สะดวกต่อการรับส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่น รถสะเทินน้ำสะเทินบก รถบรรทุก แผ่นปูทางล้อ เป็นต้น รวมทั้งใช้งบประมาณในการฝึกน้อย เพราะระยะทางใกล้กับฐานทัพเรือสัตหีบมากกว่าพื้นที่อื่น เช่น หาดพันลอ7จังหวัดระยอง วัตถุประสงค์ที่สำคัญในการนำเรือเข้าเกยหาดที่หาดขลอด เพื่อให้ผู้นำเรือของเรือระบายพลขนาดใหญ่ สามารถนำเรือเข้าเกยหาดได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย และประหยัดเวลา ตลอดจนได้ทราบข้อควรระวังในการปฏิบัติของการนำเรือเข้าเกยหาด สำหรับการจัดการความรู้ในครั้งนี้ ได้ทำการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระดับผู้ปฏิบัติ ในส่วนของผู้บังคับการเรือ ด้านการนำเรือเข้าเกยหาดของเรือระบายพลขนาดใหญ่ที่หาดขลอด ที่ทำการนำเรือเข้าเกยหาดที่หาดขลอดเป็นประจำ จึงทำให้เกิดความชำนาญที่ได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานำมาแลกเปลี่ยนกัน ก่อนอื่นขอแนะนำเกี่ยวกับเรือระบายพลขนาดใหญ่ของกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ ในปัจจุบันมี 3 ชุดเรือระบายพลขนาดใหญ่ ประกอบด้วย ชุดเรือหลวงทองแก้ว ชุดเรือหลวงมันนอก และชุดเรือหลวงมัตตโพน รายละเอียดตามภาพ โดยเรือทั้ง 3 ชุดนี้มีคุณลักษณะพิเศษคือมีโก่งใบจักร เพื่อป้องกันใบจักรขณะนำเรือเข้าเกยหาด ระบบน้ำวนเวียน เพื่อหล่อระบบระบายความร้อนของระบบขับเคลื่อน และระบบเครื่องไฟฟ้าขณะเข้าเกยหาด โดยใช้น้ำวนเวียนภายในเรือ ส่วนแรมหัวเรือและแรมท้ายเรือ เพื่อใช้ในการรับส่งสิ่งของและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ลักษณะของหาดขลอดเป็นหาดที่มีความลาดชันต่ำ และมีแนวหาดเป็นทางยาวประมาณ 2 กิโลเมตร แต่พื้นท้องทะเลส่วนใหญ่เป็นโขดหินและทราย ซึ่งจากลักษณะภูมิประเทศแล้ว ใต้น้ำจะเป็นหินและทราย บางช่วงเป็นแนวโขดหินใต้น้ำ เมื่อระดับน้ำลงต่ำสุดจะสังเกตเห็นได้ชัด และบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกกองพลนาวิกโยธิน เทคนิคในการนำเรือเข้าเกยหาดมีรายละเอียดดังนี้ ให้ผู้นำเรือนำเรือมาบริเวณหาดขลอด โดยให้มาที่จุดเริ่มการนำเรือเข้าเกยหาด แบริ่งระยะจากหินจุฬา 270 ระยะ 2 ไมล์ โดยสังเกตพระตำหนักพิมานมาศจะอยู่บริเวณหัวเรือขวา ให้ระมัดระวังโขดหินใต้น้ำบริเวณหัวเรือซ้าย การนำเรือเข้าเกยหาดในช่วงเดือนเมษายนถึงตุลาคมของทุกปี สภาพอากาศเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ จะพัดเรือเข้าหาโขดหินใต้น้ำ หลังจากนั้นใช้เขาขลอดเป็นเฮดมาร์กในการนำเรือเข้าเกยหาดจะแบริ่งเขาขลอด 330 ระยะ 2 ไมล์ ใช้ความเร็ว 10 นอต เมื่อเดินทางมาถึงจุดทิ้งสมอคือ แบริ่งเขาขลอด 330 ระยะแนวน้ำหน้าหาด 300 หลา และแบริ่งพระตำหนักพิมานมาศ 030 ระยะ 3.5 ไมล์ จึงสั่งทิ้งสมอ ใช้หางเสือขวาเปลี่ยนไปถือเข็ม 020 ใช้ความเร็วในการเข้าเกยหาด 8 นอต ควรเกยหาดในช่วงที่น้ำลงต่ำสุด เนื่องจากหาดมีความลาดชันน้อย เรืออาจจะเกิดการค้างหาดได้ ตามหลักการแล้วในการเกยหาด
การเข้าเกยหาดของเรือ LCU
จะใช้ความเร็วไม่เกิน 6 นอต และรักษาทิศหัวเรือให้ตั้งฉากกับหาด แต่ในกรณีนี้จะต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่า 8 นอต ซึ่งได้ทำการพิสูจน์แล้วว่า เป็นการใช้ความเร็วที่เหมาะสมที่สุด ทำให้เรือสามารถเข้าเกยหาดได้ใกล้ฝั่งที่สุด เมื่อเปิดแรมหัวแล้ว สามารถเดินลงไปโดยไม่ต้องสัมผัสกับน้ำทะเล สำหรับการเปลี่ยนหัวเรือไปทางขวาหลังจากปล่อยสมอ เพื่อป้องกันอันตรายจากแนวโขดหินใต้น้ำ เพราะทิศทางของกระแสน้ำและกระแสลม จะพัดเรือไปทางซ้าย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยและเหมาะสมที่สุด สุดท้ายนี้จะเห็นได้ว่า การเกยหาดของเรือระบายพลขนาดใหญ่ที่หาดขลอด เป็นความรู้ที่ผู้นำเรือควรจะมีความเข้าใจ และคำนึงอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและประหยัดเวลาในการปฏิบัติงาน อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการเกยหาดอื่นๆ ในลักษณะเดียวกันได้ เพื่อไม่ให้เทคนิคเหล่านี้สูญหายไป ควรจะมีการถ่ายทอดความรู้สืบต่อไปครับ จบแล้ว